ค่ะ เรามาเก็บเห็ดค่ะ เห็ดอะไร เห็ดดอกหญ้า เห็ดหัวหญ้า นี่ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอแม่ถ่ายรูปให้หันมาอ่ะเก็บยัง อ่าจุนตะเก็บใส่ถุง โอเค นี่ถุงอยู่นี่ถุงไป เอาหัวหลุดก็หยิบเอาหัวมัน เอาใส่หัว หยิบหัวมันด้วย
แม่ไม่ไม่เจ็บเอาแล้วมันจะกลับมือ
อ่ะ อ่ะดูดิอ๋อยินโตได้แล้ววะใส่ โอเค
อันนี้ด้วย
อะไร อะไรเก็บเก็บมาอ่ะเก็บ หันมา ไหนไหนดูดิ นี่ไงตาอันนึงอะ นี่นี่ เอาจนโตไม่ดึงกันก้านมันละข้างล่างมันละ
ไอ้ดูหัว
ดึงแต่หัวมันนี่แม่โอ้ย โอเค แม่จะบอกนี่จับอย่างนี้นี่ <laughs> จนโตดึงแต่หัวเอาขามันด้วยนี่ นี่ ดึงขามันขึ้นมาอย่างนี้นี่
หมา
เออ อ่า จับขาข้างล่าง ขาข้างล่าง ดึงขาข้างล่าง โอเค
นี่นะเพื่อเดี๋ยวอยากไปถ่ายยิงชานะ
ใส่มือ เออ เออ มีอีกไหม
ทำไม่หอม
นี่ไง นี่ไงสองดอกนะ นี่นี่สองดอกเหยียบ เออ จับข้างล่างขามัน จับขาโอเค นี่อีกดอกนึงนะข้างใน นี่ เห็นยัง นี่ดอกหนึ่งเก็บมา อืม อ่าน้องเก็บ น้องเก็บขา น้องเก็บ ขา เอาขามันด้วย ดึงขาข้างล่างมัน โอเค ไหนดูดิ เก่งมาก เอาตามมาตัวมาใส่
ยังไม่หมดเลย
เออ ใส่นี่ เอาใส่ก่อน เออ ใส่ถุง
ไม่หมดเลย
โอเคเดี๋ยวดูอีกนี่มีไหม เดินหาก่อน เอาแม่ถุง หยิบถุงมา ถุงมาใส่มือแม่
แต่แต่ตัวนะ
อ่ะเดินไปดูมีไหม มองดูด้วย สองดอก สามดอก นี่ค่ะ อืม อ๋อนี่เน่าแล้ว นี่ดอก ดอกเล็กไม่เอา ฮะ นี่อยู่นี่แม่เจอ เหรอเห็นไหม โอเค เดี๋ยวรอแม่เก็บตรงนี้ก่อน <laughs> นั่นข้างหน้าเท้าน่ะเหยียบ โอเค เอาเอาเอาก้านมันด้วย โอเค หยิบมา เอามา เก่งค่ะ โอเคค่ะ เออ นี่ทางนี้นี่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  เออ หยิบก้าน หยิบก้าน มีไหมได้ไหม แม่บอกให้เอาก้านมัน หยิบมา ได้ยัง
อันนี้ต้องขอหน่อย
เออเอาใส่เอาใส่เอาใส่ไว้
ขอหน่อยโดย
เอาใส่ไว้ก่อนได้กี่ดอก ตาอย่าเพิ่งไปเด็ดออกเอาวางให้ยายก่อนเอาวาง เอาใส่ไว้ เอาใส่ลงเดี๋ยวแม่ค่อยๆหาให้ นั่นน่ะข้างหน้าเหยียบเออนั่นไงนั่นไงเออหยิบหยิบเอาตาเออ หยิบค่ะเก่งค่ะ
ปกเป็น
อ๋อยุนโตหยิบเองเก่งมากให้พี่หยิบ
ก็กลับมือ
แน่แม่บอกว่าเอาดึงขามันขึ้นเอาแต่หัวมันมาแท้ เอามาขามันมาด้วย
ยังมาหาให้กินไหม
เออเอามา
หาให้กินอ่ะ มันหน่อยที่จริงอ่ะ
โอเคเห็นไหมข้างหน้านั่นเอาก้านมันด้วยเหยียบ เอาก้านข้างล่างมันดึงก้านข้างล่างมัน อย่างนั้นแหละค่ะเก่งค่ะโอ้โห
อันนั้นนะไข่มันก็ได้ถูกไหมมันกระโดดไม่ได้
เออ ค่ะโอเค
ที่มันกระดังโดดนั่น
นั่นน่ะสองอันนะคนละอัน เหยียบเหยียบเหยียบข้างหน้าน่ะ อยู่อันนึงอยู่เท้าโตน่ะโอเคเออให้น้องอันนึงดึงก้านมันเก่งมากโอเคมาใส่เลย
มันนั่งดู
เออเอาใส่เลยค่ะ
ดูตัว
อ่ะตัวเอาใส่
มันกระโดดได้
เก่งมากข้างหน้าน่ะ เหยียบเหยียบข้างหน้าเออ อีตะข้างนี้นี่ตะนี่ตะดอกหนึ่งนี่นี่ใช่ไหมนะเออเออเออคนละดอกหยิบเอา
เนี่ยมันกำลังเดินโถตัวอยู่
เออ อ่ะตัวมันตามใส่
มัน
ไป น่ะน่ะเออสองดอกสองดอกคนละดอกนะข้างหน้าอีตะดอกนึงอ่ะเหยียบตรงเท้านั่นน่ะเห็นยังน่ะ เออ เอามาใส่เออ เก่งค่ะเก่งมากเห็นยังนั่นดอกเล็กๆเออ มา เก่งค่ะอือฮึ เอามาใส่เอาใส่ เออ
เดินอ่ะ
เจอยังเหยียบเหยียบอีตานี่ข้างหน้านี่ เหยียบแล้วตาโอยดอกเล็กๆเห็นยังนะเออเออ ตัวข้างหน้า
ตาตรงนี้
ตัวอีกดอกหนึ่งโอเค เอาขามันด้วยเอาขามันด้วย
ตายแล้ว
ไหนขาแล้วเหรอโอเคเก่งมากค่ะ
ขา ให้นั่งดูกับแม่มัน
โอเคสองอันค่ะ
นั่งดูกับแม่เหรอ
เห็นไหมขาวๆนะเหยียบเหยียบ โตเหยียบมันอะเห็นยัง นี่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 น้อยๆหน่อยนั่นแหละ หยิบเอาอยู่เท้าเออดึงขามัน เก่งค่ะลูกโอ้โห <laughs> โอเค เห็ดหัวหญ้า เห็นไหมนี่นี่สองดอกนั่นแหละเล็กๆเห็นยังเออ <laughs> เอาคนละดอก คนละดอกหยิบเอาเนี่ยเออเอาขามันด้วยเอาขามันยัง
ตายแล้ว
ตาขามันแล้วเหรอ
หัว
โอ้เตะหัวเอาขามาด้วยโอเคเก่งมากอ่ะ
หัวขา
โอเคเก่งค่ะ นั่นเออ
ตากวชี
เอาขามัน บดชีเหรอ
กวชีเราก็ชีตรงนู้นค่ะ
เออเอาตามาใส่ก่อน ตาเอาแต่หัวมันออกแล้วเอามาใส่เลยไม่เป็นไร
ไม่ตกก็ชีตรงนู้น
เออไปไปฉี่